ช่วง Econ Plus ทุกวันจันทร์นั้นอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามนะครับวันนี้เนี่ยเราขอมาดูผลการประชุมสุดยอดผู้นำ G ยี่สิบ ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียอินเดียเป็นเจ้าภาพนะครับและบราซิลจะรับหน้าที่ประธานกลุ่มครั้งต่อไปทั้งบราซิลทั้งอินเดียนั้นอยู่ใน บริกส์ ก็เป็นกลุ่มที่กำลังมีการขับเคลื่อนเรื่องของ Global South นะครับและแถลงการร่วมที่ออกมานั้นก็เป็นที่พอใจของทางรัสเซียถึงแม้ปูตินจะไม่ได้ไปร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีการประณามรัสเซียโดยตรงนะครับเรามาฟัง ในมิติของทางด้านของเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์จากมุมมองของรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามกันในช่วงนี้นะครับอาจารย์ปิติสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวารินครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับ รัสเซียค่อนข้างพอใจนะครับที่ไม่ได้มีการประณาม รัสเซียตรงๆเรื่องของสงครามยูเครนคือสองปีแล้วครับ G ยี่สิบ ที่เรื่องของยูเครนรัสเซียนั้นถือว่า overshadow ที่ประชุม G ยี่สิบ อยู่นะครับ
ถูกต้องครับครับแล้วก็
ครับ
การประชุมปีนี้ก็ผมสรุปเบื้องต้นคร่าวๆแบบนี้กันครับ การประชุมครั้งนี้เนี่ยถือว่าอเมริกาสหภาพยุโรปมาประชุม G ยี่สิบ แต่แพ้ครับ ในขณะที่อินเดีย ทำงานหนักลงทุนเยอะนะครับ แล้วชนะ
ครับ
คนที่ชนะมากกว่าอินเดียคือโมดีและ บี เจ พี
อืม
ในขณะที่จีนกับรัสเซียเนี่ยไม่ต้องมาประชุมด้วยซ้ำแต่ชนะครับ
อืม ครับ
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ลองนึกภาพดูว่าบรรยากาศของโลกโดยเฉพาะในเวทีใหญ่ๆเนี่ยตั้งแต่เวที ดับเบิลยู ที โอ นะครับ เวทีอาเซียน เวทีเอเปก เวทีทุกเวทีในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ถูกเรื่องของอย่างที่คุณวาเรนพูดเลยครับ สงครามระหว่าง นาโต้กับรัสเซียที่ไปอยู่ที่ยูเครนเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่มันไปบดบังรัศมีความโดดเด่นเรื่องอื่นๆแล้วลองนึกภาพดูนะครับว่าเที่ยวนี้เนี่ยวอนเดอร์เยเลนก็ไป ใช่ไหมครับโจไบเดนก็ไป ในขณะที่ ผู้นำขนาดประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่ไป ขนาดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ไม่ไป ในเวทีแบบนี้ปกติถ้าสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรก็คือสหภาพยุโรปยังมีพลังอำนาจเพียงพอเนี่ย มันต้องกดดันให้สามารถประณามรัสเซียได้ถูกต้องไหมฮะ
อืม
แต่นี่คือสิ่งที่เราไม่เห็น
คือมันเริ่มเริ่มจากต้องต้องกดดันโมดีให้เชิญเซเลนสกี้ไปให้ได้ก่อนปรากฏเขาไม่ได้รับเชิญไปนะครับที่บาหลีเนี่ยเขาไปแต่ว่าครั้งนี้อินเดียชัดเจนมากตั้งแต่ดรเอชรัฐมนตรีต่างประเทศพูดไว้แล้วนะครับว่ายูเครนไม่ใช่ปัญหาของโลกเป็นปัญหาของพวกยูอย่ามายัดเยียดถูกไหมครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้คราวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะยืนยันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วพูดถึงเรื่องของเวทีอาเซียนที่สหรัฐอเมริกาเองก็ถดถอยในเชิงอำนาจมาก ถึงขนาดที่ไม่มาร่วมประชุม East Asia Summit เนี่ย แน่นอนเป็นเพราะอะไรลองนึกภาพดูนะครับ East Asia Summit สหรัฐอเมริกาหนึ่งประเทศเสียงเท่าบรูไนหนึ่งประเทศเท่าอินเดียหนึ่งประเทศเท่าจีนหนึ่งประเทศเท่าไทยหนึ่งประเทศเพราะฉะนั้นเวลามาประชุม East Asia Summit เนี่ยหนึ่งอเมริกาก็เท่ากับอีกหนึ่งสิบเจ็ดประเทศอื่นๆถูกต้องไหมครับดังนั้นเวทีแบบนี้ถ้าเป็นในอดีตถ้าพลังอำนาจการกฎกฎระเบียบของโลกเป็นไปในแบบที่อเมริกาเป็นคนวางกฎเป็นกรรมการและเป็นผู้เล่นเนี่ยอเมริกาจะมาในเวทีแบบนี้ แต่อเมริกาก็เลือกที่จะไม่มาถูกต้องไหมครับ
อือฮึ
แล้วก็ไปยี่สิบก็ไปเจอสถานการณ์เดียวกันก็คือเหมือนที่เอสเตชันกาพูดอ่ะคุณต้องเลิกคิดได้แล้วว่าปัญหาของคุณคือปัญหาของเรา
ครับ
ยุโรปคือปัญหาของคนทั้งโลกถูกต้องไหมครับเพราะว่าปัญหาของคุณก็คือปัญหาของคุณนะเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เองเนี่ยเราก็ได้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยถึงขนาดที่จะต้องอ่ะงั้นใช้วิธีเพื่อให้มีความสำเร็จบ้าง ขากลับแวะเวียดนามแล้วกัน เพราะนั่นคือการกดดันแบบทวิภาคีถูกต้องไหมครับการกดดันแบบทวิภาคีเนี่ยหนึ่งเสียงของสหรัฐกับหนึ่งเสียงของเวียดนามซึ่งตอนนี้สถานการณ์ทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองก็ไม่ค่อยดีเนี่ยก็น่าจะได้อะไรติดปลายนวมกลับไปเพื่อที่จะโปรโมทในเรื่องของการเลือกตั้งปีหน้าบ้างนะครับ
อือฮึอือฮึ
ในขณะที่ ผลผลผลลัพธ์ที่สำคัญนะครับของการประชุมเที่ยวนี้เนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่สหรัฐอเมริกาพูดมาตลอดตั้งแต่การประชุม จี เจ็ด ที่สกอตแลนด์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วถูกต้องไหมครับนั่นก็คือการทำสิ่งที่เรียกว่า Partnership for Global Infrastructure and Investment นั่นก็คือการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐาน เที่ยวนี้เขาพูดถึงการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานระหว่างอินเดีย ตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปที่เรียกว่า India Middle East Europe Economic Corridor สรุปสิ่งที่เขาทำก็ได้เพียงแค่ตามแบบของจีน Belt and Road Initiative ถูกต้องไหมครับมันไม่มีอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ที่แตกต่างจากเดิมเลยแต่สิ่งที่มันแตกต่างจากของจีนคืออะไร
ครับ
สิ่งที่แตกต่างจากจีนคือจีนเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง
อือฮึ
แล้วเดินหน้ามาตลอดจนตอนนี้โครงการทั้งหมดมัน เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ในขณะของสหรัฐอเมริกากับยุโรปเนี่ยเริ่มต้นช้าไปสิบกว่าปี
อืม
แล้วเริ่มต้นช้าไปสิบกว่าปีก็ยังยอมรับด้วยนะครับเราได้เห็นการให้สัมภาษณ์ของเจค
อืม
ซัลลิแวนซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางด้านความมั่นคงของรัฐบาลสหรัฐออกมาบอกว่า คงต้องรอประมาณหกเดือนนะกว่าแผนทั้งหมดจะเสร็จสิ้นแล้วจะรู้ว่าต้องสร้าง
อืม อืม
infrastructure อะไรบ้าง
อืม
เพราะในความเป็นจริงถ้าคุณจะเชื่อมอินเดียไปตะวันออกกลาง คุณต้องผ่านใครครับ คุณต้องผ่านอัฟกานิสถานคุณต้อง
ปากีสถานก่อนละ
ผ่าน ปากีสถานซึ่ง
ประเทศแรกเลยนะปากีสถานก่อนเลยเนี่ยแหละอืม
ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
อืม
และที่สำคัญที่สุดคนที่เขาไปดึงมาเป็นพันธมิตรใน พี จี ไอ ไอ สำหรับไอ้โครงการ India Middle East Europe Economic Corridor คืออิสราเอลครับ
โอ้อืม
จบเลย เชื่อมโยง Middle East โดยมีอิสราเอลเนี่ยผมคิดว่า
Oil and vinegar
ไม่ใช่ของสองอย่างที่ผสม
น้ำมันมะกอกกับน้ำส้ม
เป็นของสองอย่างที่มันโอเคถ้ามันอยู่ในสลัดมันอาจจะอร่อย
โอ้ใครคิดฮะเนี่ย
มันคือความมันคือความซึ่งแบบเปิดเผยออกมาแล้วทุกคนแทนที่จะว้าวทุกคนกับเอ๊ะ
บง เอ๊ะ
ถูกต้องไหมครับจริงๆอินเดียแต่แต่ถ้าสมมุติทำได้สำเร็จจริงๆนั่นเท่ากับเป็นการยืนยันว่าอินเดียคือจุดศูนย์กลางของการเชื่อมโยงถูกต้องไหมครับ
เออ
เพราะอินเดียมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรียกว่าอินเดียเมียนมาไทยแลนด์ Trilateral Highway และ
ใช่
มีส่วนขยายเชื่อมต่อไปสปป.ลาวกัมพูชาเวียดนาม เพราะถ้าเชื่อมได้จริงๆผมถึงบอกว่าอินเดียคือคนชนะ
อืม อือหือ
แต่ถึงแม้เชื่อมไม่ได้อินเดียก็ยังชนะอยู่ดีเพราะอะไร
ก็ชนะอยู่ดี
เพราะอีกสิ่งหนึ่งที่อินเดียเป็นคนดึงขึ้นมาบนโต๊ะในการประชุม จี ยี่สิบ คือการนำพาเอา African Union ห้าสิบห้า ประเทศเข้ามาในการประชุม จี ยี่สิบ แต่มันเป็นการเอาชนะที่สมประโยชน์กันกับ บริกส์ นี่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าการลดแรงปะทะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะกันในวันที่มีความขัดแย้งอย่างเช่นเรื่องกรณีของพรมแดนโดย
อืม
การที่ทางการถูกต้องไหมครับ
อืม
ก็ไม่ต้องมาลดการปะทะลง แต่มันไม่ใช่การสิ้นสุดถูกต้องไหมเพราะต้องอย่าลืมว่าเดี๋ยวเดือนตุลาคมจะมีการประชุมที่สำคัญอีกประชุมหนึ่งเขาเรียกว่า Belt and Road Initiatives ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับเรื่องของการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยแอฟริกาห้าสิบสี่ประเทศก็เข้าข้างจีนอยู่แล้ว ดังนั้นการต่อยอดลักษณะแบบนี้มันทำให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่ฝ่ายโลกตะวันตกอย่างเช่น สหภาพยุโรปแล้วก็อิสราเอลแล้วก็อเมริกาเสนอต่อที่ประชุม จี ยี่สิบ ซึ่งต้องอย่าลืมนะครับว่า จี ยี่สิบ เคยมีความพยายามในการทำให้เป็นสถาบันในสมัยของซาโกซีประธานาธิบดีของฝรั่งเศส
อืม
แต่ทุกคนบอกไม่เอาเก็บ จี ยี่สิบ ไว้เป็นแบบนี้คือเป็นเวทีที่ได้พูดคุยกัน
อืม
แล้วจบ มันไม่ได้มีสถาบันนะครับ
ครับ
มันไม่ได้เหมือน บริกส์ ที่เขามีธนาคารเพื่อการพัฒนาเขา
อืม
มีกองทุนเขามีการตั้งสถาบันที่ขึ้นมาทำงานจริงๆมีกฎระเบียบที่ implement จริงๆมัน
อืม
เหมือนอาเซียนที่มีสำนักเลขาธิการมี road map มี plan of action แต่ จี ยี่สิบ จี เจ็ด คือเวทีที่อ่ะคุยกันแล้วก็แยกย้ายนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอีกเรื่องหนึ่งที่อินเดียชนะแน่นอน คือการสร้างภาพให้เห็นว่าอินเดียคือประเทศที่มีความ civilized
อือฮึ
ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่มีรากทางภูมิปัญญาต่อเนื่องมาอย่างยาวนานผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านสังเกตหรือเปล่าว่า background ข้างหลังของการประชุมทุกการประชุมเลยเนี่ยเวลาเขาไปยืนกันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ backdrop เหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นภาพของมหาวิทยาลัยนาลันดา
อืม
อินเดียพยายามอย่างยิ่งใช่ไหมครับเพราะหลายๆคนก็ก่นว่าผู้นำคนปัจจุบันว่า แหมเป็นฮินดูหัวรุนแรง ดังนั้นการเอาศาสนาพุทธขึ้นมาชูบทบาทเรื่องของมหาวิทยาลัยนาลันดาแล้วใช้ธีมที่มาจากมหาตมาคานธี
อืม
ไอ ตัวที่ใช้คำว่า one earth one family one future เนี่ย
อืมอืม
ว่านี่คือความพยายามในการแสดงให้เห็นครับว่าอินเดียคือแหล่งอารยธรรมที่ทรงปัญญาและยอมรับความแตกต่างหลากหลาย
อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็แทรกเรื่องของ ชาตินิยม
อืม
แต่เวลาแทรกเรื่องชาตินิยมหลายๆคนพูดถึงเรื่องของการไปเอาคำว่าบารัตขึ้นมา
อืม
ซึ่งคำนี้คือคำที่อยู่ในรัฐธรรมนูญอินเดียใช่ไหมครับ
ครับ
Is India is Bharat ใช่ไหมเขาพูดในรัฐธรรมนูญเขาประโยคแรกเลยว่าอินเดียซึ่งคือภารัต
อืม
เขาไม่เลือกใช้คำว่าฮินดูสถานนะครับ
ใช้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหามันจะมีปัญหากับอ้าวอินเดียยังมีมุสลิมอยู่ในประเทศถูกไหมครับ
สองร้อยล้านคน
อืมไม่ได้ฮะฮินดูสถานไม่ได้เป็นแค่เป็นแค่เป็นแค่ภาษาพูดเป็นแบบ
แต่ด้วย
colloquial เป็นแบบอ่ายังมีคนใช้ฮะฮินดูสถานมีอ่าแต่ภาภารัตเนี่ยภารัตนี่คือ
มีเยอะ
universal
กลายเป็นคำที่ universal
คือคือทุกคนไม่ว่าจะคือภารัตไม่มีความเกี่ยวโยงกับศาสนา
ใช่เพราะว่ามันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการ
เป็นเป็น
reform ให้กลายเป็นศาสนาฮินดู
ใช่ครับ
คำนี้มันมาก่อน
มาก่อน
ผมผมคิดว่านี่คือความชาญฉลาดและที่มันชาญฉลาดกว่านั้นคืออะไรครับ ปีหน้านำไปสู่การเลือกตั้ง
Yeah
แล้วอินเดียเนี่ย ไม่มี limit นะครับว่าคุณจะเป็นประธานาธิบดีได้กี่สมัย
<laughs>
แล้วพรรคของโมดีชื่ออะไรครับคุณวาริน
ภารตียจนตะ
ขึ้นต้นก็เป็นคำที่เรียกว่า
ภารตอืม
เก่ง marketing ขนาดไหนเก่งโซเชียลมีเดียขนาดไหนในการที่จะดึงกระแสเพราะคู่แข่งของบารัตชื่ออะไรครับ
ครับ คอนเกรสไม่เกี่ยวเลย
Congress of India
เออ
นะเพราะฉะนั้นโอ้โหเราเห็นการวางหมากชั้นเชิงเที่ยวนี้เนี่ยผมถึง
ครับ
ว่า อินเดียชนะ แต่คนชนะอินเดียคือ
โมดี
บีเจ
โมดี
พี โมดี
อืมและบีเจพี
ในขณะที่รัสเซียไม่ต้องมาก็ได้ แต่มีคนรักษาผลประโยชน์ให้
อืม
ไม่ต้องมาก็ได้แต่มีคนรักษาผลประโยชน์ให้
อืม คือ
และขนาด
ผมผมมองว่าปูตินกับสีจิ้นผิงเนี่ยน่าจะไว้ใจโมดีระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเขาร่วมมือกันในบริกส์อยู่แล้ว
ใช่คือใครบอกจีนกับอินเดีย
แล้วแล้วผมผมผมเลยมันเลยเลยไม่ต้องไปก็ได้เพราะถ้าไปเนี่ยมันจะยิ่งจะได้ จะเรื่องเรื่องของ จี ยี่สิบ จะโดนกลบไปด้วยความขัดแย้ง
ถูกต้อง
ที่อยู่กระแสข่าวถ้าไปนะฮะแต่ถ้าไม่ไม่ไม่มาแบบนี้เนี่ยมันเลยผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ไงฮะอืม
ครับ บอกว่าถ้าไป ใช่ถูกต้องครับแล้วก็เป็นการกระชับพื้นที่แล้วเราก็เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าสามก๊กเกิดขึ้น สามก๊กในการเมืองโลกเนี่ยเราเห็นชัดเจนแล้วเราว่าก๊กหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรที่บางคนก็ใช้คำว่า
อืม
Anglo-Saxons
อืม
หรือยุโรปใช่ไหมครับแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์
อืม
เราก็อาจจะเพิ่มญี่ปุ่นกับเกาหลี
อืม
ในขณะที่อีกก๊กหนึ่งก็แน่นอนจีน
อืม
จีนไม่ได้มาโดดเดี่ยวเพราะจีนเองก็พยายามที่จะดึงเอาก๊กที่สามเข้ามาเป็นพันธมิตรด้วยนั่นคือประเทศกำลังพัฒนาและประเทศในทวีปแอฟริกาหรืออาจจะเรียกว่าเป็นประเทศในโลกมุสลิม
อืม อืม
กลุ่มนี้เนี่ยจะกลายเป็นกลุ่มที่เป็นตัวแปรสำคัญเพราะว่า หนึ่งประชากรเยอะ
อืม
อินเดีย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
อืม
แอฟริกาทั้งทวีป หนึ่งพันสามร้อย ล้าน
อืม
กลุ่มที่เป็นกลุ่มซึ่งมีแรงงานมหาศาลมีแรงงานตั้งแต่
อืม
skilled labor สุดๆไปจนถึงระดับ super high technology ลองนึกภาพดูว่าเขากำลังจะส่งอาทิตยานไปสำรวจดวงอาทิตย์อะ จันทรายานนี่ของเก่าไปแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ในขณะที่อินเดียสำรวจดวงอาทิตย์จีนสร้างดวงอาทิตย์เทียม
อืม
แล้วยังแจกดวงอาทิตย์เทียมให้อย่างประเทศไทยด้วยอ่ะ
อืม
เอากับเขาอ่ะเออ
อืมอืม
ในขณะเดียวกันยังเป็นตลาดที่ณนาทีนี้ลองนึกภาพดูนะครับว่าเศรษฐกิจที่ตกต่ำที่สุดในโลกเนี่ยคือกลุ่มสหภาพยุโรป
ครับ
แล้วคนที่ตกต่ำที่สุดในสหภาพยุโรปคือเยอรมัน
อืม
ถัดมาคือสหรัฐอเมริกา
อืม
ตามมาด้วยญี่ปุ่นกับเกาหลี ในขณะที่คนที่ยังโตได้แต่ว่าโตได้ไม่ถึงขนาดที่เคยโตหลายๆคนก็ห่วงกังวลนั่นคือจีน แต่ถ้ามาดูอินเดียเอเชียใต้แอฟริกา เขาโตกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกตินะฮะ
อืมอืมอืม
และถ้าเอากลุ่มนี้มารวมกันเนี่ยเขา contribute ให้กับอัตราการเจริญเติบโตของโลกสูงมากๆแล้วมันเป็นการส่งไม้ต่อไปให้ใครต่อครับปีหน้าที่จะประชุม
บราซิลอืม
ซึ่งเพิ่งเจอกันมาในพันธมิตร บริกส์
อืม
เพราะเราเห็นชัดเจนแล้วว่าภาพตอนนี้จะเปลี่ยน
บรา บราซิลก็ถือเป็น star ของลาตินอเมริกาอยู่แล้วในแง่ของเศรษฐกิจถูกไหมครับขนาดของเศรษฐกิจของบราซิลอืม
แล้วบราซิลยังผลักดันเอาเพื่อนเข้ามาด้วยนั่นคืออาร์เจนตินา
อือฮึอืม
ในการที่เข้าสมาชิก บริกส์ ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ในขณะที่ในโลกตะวันออกกลางเนี่ยทั้งอิหร่านซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิเอ่อเอ่อ
อียิปต์
ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่อไปที่แอฟริกาเหนือคืออียิปต์และเอธิโอเปีย
อียิปต์ อืม
ซึ่งจะเข้าสมาชิก บริกส์ ไป
อืม
เอธิโอเปียอดิสอาบาบาคือที่ตั้งของ African Union เนี่ยครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในเวที จี ยี่สิบ ที่คุยกันเฉยๆ แต่ในเวที บริกส์ ที่เดี๋ยวมันจะต่อยอดเรื่องของการให้ทุนเรื่องของการสร้างระบบการชำระเงินไปยังการประชุม Belt and Road Summit ที่จะเกิดขึ้นเดือนตุลาคม บาทไหน solid กว่ากัน
อืม
ระหว่างลองนึกภาพดูว่าไอ้ พี จี ไอ ไอ เนี่ยที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันที่เรียกว่าไอ้ตัวเอ่อตัวของ Partnership for Global Infrastructure and Investment ที่เป็น Belt and Road Version สหรัฐอเมริกา
อืม อืม
ถูกพูดถึงกันมากี่ปีแล้ว
อืม
แต่มันยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราค่อนข้างที่จะเห็นภาพหนึ่งชัดขึ้นมาทันทีนั่นก็คือความเป็น
ครับ
hegemon ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันถอยมากๆพร้อมๆไม่ใช่แค่พลังอำนาจทางการเมืองระหว่างประเทศ แต่อำนาจ
อืม
เศรษฐกิจเองก็ถดถอยมากๆด้วย
ครับคือส่วนหนึ่งก็คือจีนจะมีความต่อเนื่องของนโยบายมากกว่านะครับเพราะสีจิ้นผิงอยู่ในอำนาจมาก็นานแล้วนะครับในขณะที่อเมริกาเองเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีเลือกตั้งอีกซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิด Republican มาแล้วเนี่ยจะยังนโยบายนี้อยู่ด้วยหรือเปล่าจะว่ายังไงกับนโยบายนี้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นทรัมป์มาทรัมป์ก็ชัดเจนว่าทรัมป์ยกหูหาปูตินได้จุดยืนของสหรัฐที่มีต่อสงครามรัสเซียยูเครนอาจจะไม่ใช่อย่างที่เรากำลังวิเคราะห์กันวันนี้เลยก็ได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ แล้วก็ในขณะที่รัสเซียไม่ต้องพูดถึงนะครับ ปูตินเพิ่งแก้กฎหมายไปให้เป็นประธานาธิบดีต่อได้เรื่อยๆ
อืม
อินเดียเองตอนนี้มีใครเป็นคู่แข่งนเรนทราโมดีบ้าง
ไม่มีฮะคือคอนเกรส
ครับ
คอนเกรสแป๊กมากเลยครับไม่ได้เลยฮะยังไงผมว่าโมดี้
ไปหาหาหาคนที่มีภาวะผู้นำมากพอเนี่ยยากมาก
ยาก
ที่รามาโฟซาของของเอ่อเซาท์แอฟริกาเองก็ก็เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วก็มีแนวโน้มที่จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาเองก็เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะทำงานต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าเขาวาง position ของเซาท์แอฟริกาในเวทีโลกได้
อืม
เราเราเริ่มเห็นภาพเรื่องของความนิ่ง เราเริ่มเห็นภาพของอนาคตของการเจริญเติบโตเนี่ยทางฝั่งทางฝั่งเอ่อทางฝั่งที่อาจจะเป็นขั้วระหว่างโลกมุสลิม
อืม
ประเทศกำลังพัฒนาประเทศพัฒนาน้อยที่สุด แล้วก็จีนเนี่ยฟอร์มพันธมิตรกันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ช่วย connect the dot ให้หน่อยได้ไหมครับว่าแล้วไทยเนี่ยตอนนี้ซึ่งเอาเราเราหมดละเราเก้าปีละนะครับคือเทรนด์ของโลกนี่คือผู้นำอยู่ยาวนะครับเพื่อความต่อเนื่องของนโยบายซึ่งจะจะเป็นหรือไม่เป็นประชาธิปไตยจะเผด็จการจะอะไรก็อันแล้วแต่การวิเคราะห์นะครับเพราะว่าถ้าไปถามฝ่ายค้านอินเดียเนี่ยก็ไม่ได้ happy กับโมดีแน่นอนนะครับถึงต้องมีการรวมตัวกันเป็น Alliance ของฝ่ายค้านซึ่งก็ใช้ acronym ที่อ่านออกเสียงว่าอินเดียเหมือนกันนะครับ Indian National Development Inclusive Alliance ก็รวมตัวกันเฉพาะกิจเพราะว่าลำพังแต่ละพรรคเนี่ยไม่มีทางชนโมดีได้แน่นอนหา charismatic figure แบบนี้ไม่ได้เลยแล้วด้วยเนี่ยนะครับส่วนของบ้านเราล่ะครับตอนนี้รัฐบาลใหม่กำลังเข้ามาแล้วเนี่ยในเมื่อภูมิรัฐศาสตร์โลกเป็นแบบนี้เนี่ยเราควรจะเราควรจะฉวยโอกาสตรงนี้ยังไงบ้างครับ
คือในเกมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือว่าการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยครับ ปกติมันก็มี choice หลักๆอยู่สาม choice choice แรกเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า non-aligned movement เป็นกลางถูกต้องไหมครับซึ่งประเทศเล็กๆทำได้ยาก อย่างที่สองก็คือ bandwagoning bandwagoning ก็คือเลือกข้างไปเลย แล้วปกติมันก็มีสองข้างให้เลือกอ่ะข้างที่ให้ประโยชน์กับคุณหรือข้างที่ข่มขู่คุณ ถ้ากลัวภัยมาคุณก็อาจจะไปข้างที่ข่มขู่คุณแล้วก็เป็นมิตรเขาซักเขาจะได้ไม่เป็นภัยกับคุณถูกต้องไหมครับ กับแบบที่สาม bamboo diplomacy lead
อืม
with the wind ก็คือการไม่เลือกข้างโอนไปเอ็นมาลอยไปลอยมาแล้วดูว่าใครเกือบชนะเราเลือก ซึ่งไอ้เนี่ยประเทศไทยเคยขึ้นชื่อมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองโดยเฉพาะภายใต้การนำของกระทรวงการต่างประเทศไทยที่เก่งมากๆตั้งแต่คุณถนัดคอมันเป็นต้นมาเนี่ย เราหา option ที่สี่เจอครับ option ที่สี่ก็คือเราสร้าง regional integration ครับ เราเน้นการใช้พลังของภูมิภาคในการที่จะวาง
อืม
position และสร้างอำนาจต่อรอง
อืม
ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้คนที่พยายามใช้อันนี้มากๆอีกคนหนึ่งคืออินโดนีเซีย
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็การประชุมอาเซียนที่ผ่านมาเนี่ยเวทีหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นผลผลิตของสิ่งที่ไทยทำกับอินโดนีเซียต่อเนื่องกันมานั่นก็คือเรื่องของอาเซียน Outlook on the Indo-Pacific ในปี
อืม
ประธานอาเซียนปี สองพันสิบเก้า แล้วมันคลอดออกมาได้อะ
อืม
ทีนี้อินโดนีเซียก็เหมือนเป็นภาคต่อของการประชุมอาเซียนเลยถูกต้องไหมนั่น
อืม
การทำ Indo-Pacific อาเซียน Indo-Pacific Forum ซึ่งจะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
ยึดบทบาทเป็นแกนกลางในการทำนโยบายอินโดแปซิฟิกได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ฝ่าย การต่างประเทศของประเทศไทยนะครับจะพลิกจับสัญญาณนี้ได้เร็ว และมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในเวทีอาเซียน
อืม
ก็หวังว่าจะเป็น
หวังว่า <laughs> หวังว่า
ได้แต่ให้
รอดูครับรอดูรอดูเห็นท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเชิญสื่อเข้าพบแล้วฮะวันที่สิบสี่นี้เดี๋ยวรอดูนะฮะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับ